บทความเรื่อง ศรีบูรพาที่ข้าพเจ้ารู้จัก โดยนิวัฒน์ เหมือนเพชร ศึกสงครามสู้ด้วยกองทัพอันเกรียงไกร ศึกชีวิตสู้ด้วยหัวใจอันแข็งแกร่ง นักปราชญ์ท่านใดหรือใครหนอ เป็นผู้กล่าวถ้อยคำอันยิ่งใหญ่นี้ไว้ ให้คนสู้ชีวิตพึงระลึกถึง ท่านต้องเผชิญกับศึกชีวิตใดบ้างหนอ จึงทำให้ต้องประกาศอมตะวาจานี้ออกมาอย่างทรนง ศรีบูรพาคือนามปากกาของท่านผู้นั้น มาเถิด ติดตามข้าพเจ้าไปทอดทัศนาชีวิตและผลงานของท่าน บางส่วนเสี้ยวที่มีคุณูปการต่อแผ่นดินมาตุภูมิ ถึงแม้กุหลาบสายประดิษฐ์ เจ้าของนามปากกาศรีบูรพาเสียชีวิตไปเป็นเวลากว่า ห้าสิบ ปีล่วงแล้ว แต่ทุกครั้งที่เปิดอ่านหนังสือของท่าน ก็เสมือนว่าได้นั่งสนทนาถ่ายทอดความรู้ ความคิดต่อกัน และนั่นเป็นการรู้จักที่ไม่ยึดติดโดยกาลเวลา ข้าพเจ้ารู้จักกับศรีบูรพาครั้งแรก จากนวนิยายโด่งดังเรื่องข้างหลังภาพ ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการบรรจุให้เป็นหนังสืออ่านประกอบในหมวดวิชาภาษาไทยของชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สมัยนั้น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จำได้ว่ารู้สึกประทับใจกับชีวิตรักต่างวัยของคุณหญิงกีรติกับนพพรมาก ซาบซึ้งจนกระทั่งประโยคสุดท้ายของเรื่องที่ว่า ฉันตายโดยปราศจากคนที่รักฉัน แต่ฉันก็อิ่มใจว่าฉันมีคนที่ฉันรัก กุหลาบสายประดิษฐ์เอ่ย ท่านช่างสรรอักษรมาประดิษฐ์เป็นรสคำล้ำค่า อย่างน่าอัศจรรย์ จนข้าพเจ้าต้องเข้าห้องสมุดเพื่อค้นอ่านทั้งประวัติชีวิตและนวนิยายอีกหลายเรื่องของท่าน ศรีบูรพาก็เช่นเดียวกับนักเขียนท่านอื่นๆ ที่สนใจงานวรรณกรรมมาตั้งแต่ยังเยาว์ โดยเฉพาะเมื่อเรียนชั้นมัธยมแปดที่โรงเรียนวัดเทพศิรินทร์ได้คุณครูหลวงสำเร็จวรรณกิจ หรือบุญเสขานันท์ผู้แต่งนิทานร้อยบรรทัด เป็นผู้ถ่ายทอดความรักในวิชาการประพันธ์ และเริ่มหัดแต่งหนังสือเป็นครั้งแรก จากที่ข้าพเจ้าได้อ่านเรื่องของศรีบูรพามาหลายเล่ม ทำให้ได้รู้จักลักษณะนิสัยของท่านประการหนึ่งว่า ท่านอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างยิ่ง ดังเช่นจากคำนำในนวนิยายเรื่องลูกผู้ชาย เมื่อ สิบหก ปีมาแล้ว มีผู้บอกกับฉันว่า หนังสือเรื่องนี้ของฉัน เป็นหนังสือที่ดีเยี่ยมเรื่องหนึ่งของตลาดหนังสือเวลานั้น แต่มาถึงเวลานี้ ความมานะทะนงของฉันคงไม่มีเหลืออยู่แล้ว ขอท่านทั้งหลายจงอ่านมันด้วยความปราณี เหตุนี้เองศรีบูรพาในวัยหนุ่ม เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง จึงได้รวบรวมพรรคพวกนักเขียนหนุ่มด้วยกัน ก่อตั้งเป็นคณะสุภาพบุรุษ และหนังสือลายปักชื่อสุภาพบุรุษขึ้นมา เพื่อเสนอแนวคิดอันไม่โอ้อวดของพวกเขา สภาพการเมืองไทยช่วงก่อนและหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แบ่งเป็นหลายกลุ่มหลายฝ่าย ทั้งศักดินาขุนนาง ทหาร และนักหนังสือพิมพ์ เมื่อศรีบูรพาท่านก่อตั้งคณะสุภาพบุรุษขึ้น จึงเป็นอีกหนึ่งเสียงสนับสนุนที่ยืนอยู่ข้างประชาชนของวงการหนังสือพิมพ์ ในการวิพากษ์รัฐ สะท้อนความทุกข์ยากของราษฎรสมัยนั้น และเรียกร้องประชาธิปไตย ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า หนังสือพิมพ์ต่างๆ รวมตัวกันเรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิกระบบเซ็นเซอร์ และพระราชบัญญัติการพิมพ์ ซึ่งเป็นพระราชบัญญัติที่เก่าไม่ทันสมัย ศรีบูรพาได้เป็นหัวหน้าไปเจรจา จนกระทั่งนักหนังสือพิมพ์กลุ่มนี้ได้ถูกจับกุมด้วยข้อหากบฏภายในและภายนอกราชอาณาจักร ซึ่งต่อมาเรียกกันภายหลังว่ากบฏสันติภาพ เป็นกลุ่มกบฏเดียวที่มีปากกาเป็นอาวุธ รัฐบาลได้อ้างเหตุผลในการจับกุมว่ายุยงก่อความไม่สงบ ทำให้มีการเกลียดชังรัฐบาล ถูกส่งฟ้องศาลอาญา ศาลตัดสินจำคุกคนละ สิบเก้า ปี สี่ เดือน ชีวิตของนักเขียน นักหนังสือพิมพ์ที่เรียกร้องสิทธิและเสรีประชาธิปไตย กลับต้องโหยหาอิสรภาพอยู่ในกรงขัง แต่ด้วยหัวใจเข้มแข็ง ท่านจึงเขียนถ้อยคำอมตะที่ข้าพเจ้านำมาเริ่มบทความนี้ ในนวนิยายเรื่อง สงครามชีวิต ซึ่งท่านประพันธ์ขึ้นในเรือนจำ พร้อมกับผลงานที่สร้างชื่อเสียง ให้ศรีบูรพาอีกหลายเล่ม ก็ถือกำเนิดณแดนโทษนี้เอง กุหลาบสายประดิษฐ์หรือศรีบูรพา เขียนหนังสือในที่คุมขังสี่ปีเศษ จึงพ้นโทษ เนื่องจากมีการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ในโอกาสครบรอบ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ นามศรีบูรพา สุภาพบุรุษนักเขียนอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้อ่าน แต่กับอำนาจรัฐเผด็จการท่านไม่ยอมก้มหัวให้อย่างเด็ดขาด เพราะฉะนั้น ขณะเมื่อศรีบูรพาได้รับเชิญจากประเทศจีนในฐานะทูตทางวัฒนธรรม ประเทศไทยเกิดการปฏิวัติโดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ มีการจับกุมนักการเมือง นักหนังสือพิมพ์ฝ่ายตรงข้าม ท่านคงเบื่อหน่ายสภาพการเมืองไทย และเห็นว่าเมื่อกลับเมืองไทยคงต้องสิ้นอิสรภาพอีกเช่นกัน ท่านจึงตัดสินใจขอลี้ภัยการเมืองอยู่ในประเทศจีนจนกระทั่งเสียชีวิต ผมไม่ลืมแม้สักขณะหนึ่งว่า ผมเป็นคนไทย เป็นหน่วยหนึ่งของชาติไทย ที่ยังล้าหลังชาติอื่นเขามาก การที่ออกมาเรียนก็เพื่อแสวงหาความเจริญก้าวหน้าให้แก่เมืองไทย จุดหมายปลายทางของผมอยู่ที่เมืองไทย คำพูดของนพพรในนวนิยายเรื่องข้างหลังภาพ ทำให้ครุ่นคำนึงไปถึงศรีบูรพาที่ข้าพเจ้ารู้จัก ท่านคงหวังที่จะกลับมาฝังร่างฝากวิญญาณบนผืนแผ่นดินไทย ตราบจนลมหายใจสุดท้ายเป็นแน่ บัดนี้ในโอกาสครบรอบหนึ่งร้อยปีชาตกาลของท่าน พวกเราจะทำนิ่งเฉย ไม่ต้อนรับการกลับสู่จุดหมายปลายทางของท่านสักหน่อยหรือ เข้าไปทำความรู้จักกับศรีบูรพา แล้วนำแนวคิดอันเป็นประโยชน์จากบทประพันธ์ที่ท่านฝากไว้ มาพัฒนาสังคมยุคปัจจุบันกันเถิด ผลงานชนะเลิศการประกวดบทความศรีบูรพาที่ข้าพเจ้ารู้จัก จัดโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี จังหวัดลพบุรี ขอบคุณครับ